สวัสดีค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำเดือนนี้นะคะไพ่พลังงานของคุณคือไพ่ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้ Energy เป็น Wheel of Fortune ชัดเจนมากเลยว่า มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงในสถานะของคุณแน่นอนนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกัน แต่ขอดูในปัจจุบันนี้ก่อนค่ะว่า สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะหรือปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไร ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเพิ่งเลิกลาหรือเพิ่งเลิกคบกับใครคนหนึ่งมานะคะเขาปล่อยให้คุณเหงาโดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพัง แล้วก็การเข้ามาหาคุณเนี่ยเหมือนมามาหายหายถ้าบางคนเจอใครคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะเขาก็เหมือนมามาหายหายถ้าคุณเป็นคนโสดที่เพิ่งอกหักจากคนรัก หรือเพิ่งแบบเสียใจเรื่องความรัก หรือโสดมานานแล้วเจอใครคนหนึ่งเข้ามาก่อนหน้านี้ คนคนนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างปกปิดตัวตนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างปกปิดตัวตน แล้วก็มีแนวโน้มว่าเหมือนกับแต่เหมือนกับว่าตอนแรกเขามี passion ให้คุณแรงมาก เข้ามาคุยกับคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณ แต่ว่าอยู่ๆเขาก็หายไปนะคะ แล้วก็มีอีกนัยหนึ่งก็คือคนคนนี้ที่หมอกล่าวถึงอ่ะอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ เข้ามาแต่ก็ไม่ได้จริงใจ แต่ก็นิ่งๆ การหายไปของเขาก็ไม่ได้บอกลาอะไรสักคำเนี่ยไพ่ Strength บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนรักเก่าของคุณคนนี้ก็เหมือนกับพยายามคุยกลับมาคุย แต่ก็ใช้จิตวิทยาอะไรบางอย่างที่พูดคุยในการแบบไม่ได้จะชัดเจนอะไร แต่ก็เหมือนยังอยู่ตรงนี้นะคะ ความต้องการของเขาที่มีกับเราก็คือเหมือนกับว่าบางคนก็เหมือนกับแฟนเก่าเราเขาเหมือนกับเข้ามาดูว่าเราเป็นยังไงบ้าง ยังมีความสุขอยู่ไหม ทีนี้หมอขอดูว่าความต้องการของคนรักเก่าของเราคนนี้หรือคนคุยเก่าหรือคนคนนี้เขาต้องการอะไรกับคุณทำไมเขาถึงยังมาวนเวียนอยู่ในชีวิต10ดาบ Judgment ในเรื่องของบุพกรรมหรือกรรมที่ยังมีต่อกันอยู่นะคะ ก็คือยังมีเวรมีกรรมอะไรต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่10ดาบเนี่ยหมายถึงว่า คือถ้าคุณเป็นคนเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าคนรักของคุณเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีโรคสุขภาพประจำตัวเนี่ย ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณเรื่องนี้นะคะ แล้วก็หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีภาวะขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์อาจจะไม่ค่อยแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครกันแน่ สถานะของคนรักเก่าของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรคะขอดูหน่อย Six of Swords จริงๆเขาก็ไปไหนจากคุณไม่ได้หรอกค่ะ เหมือนพยายามพายเรือออกไปจากฝั่ง แต่ก็ยังทวนเข็มทวนน้ำทวนพายเรือทวนฝั่งอยู่แบบนี้นะคะ จริงๆ อุปสรรคไพ่เจ็ดไพ่หกดาบนี่คืออุปสรรคของการเดินออกไปนะ อือฮึเขาคิดอะไรอยู่คะทำไมเขาถึงยังวนเวียนอยู่ Seven of Pentacles เขาเสียดายในตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเสียดายในความสัมพันธ์นี้ อ่ะอีกนัยหนึ่งคือถ้าคู่รักที่เพิ่งเลิกกันใหม่ๆ หรือว่าเลิกลากันไปอ่ะเขารู้สึกว่าเหมือนกับขอใช้คำไม่สุภาพนะขออภัยด้วย เหมือนเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาอดทนกับคุณมามากหลายๆเรื่อง รอบนี้ที่เขาห่างๆกับคุณไปที่เขาแบบพยายามนิ่งๆ แล้วก็แบบจะกลับมาแบบไม่เต็มตัว เพราะว่าเขาเหมือนอยากดัดสันดานของคุณในสิ่งที่คุณไม่น่ารักนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ หมอต้องขออนุญาตนะคะพูดจาไม่สุภาพนะ ทีนี้ขอดูว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ คนรักเก่าของคุณหรือคนที่ยังพัวพันกับคุณคนเนี้ยเขาคิดกับคุณยังไงคะตอนนี้ Ace of Pentacles จริง ๆ เขาคิดไม่ตก แล้วก็พยายามคิดอยู่หยักไย่ที่เหรียญเห็นไหมคะเขาใช้เหตุและผลในการคิดอยู่ว่าจะเอายังไงจะ move ไปหรือว่าจะกลับมา แต่ลึกๆในใจของเขาไพ่ Ace of Cups ความรักที่มีอยู่มีอยู่ไหมมีอยู่ค่ะ แต่ก็พยายามใช้เหตุและผลและใช้ logic คือใช้เหตุผลใช้ logic กับใช้ emotional ในการจัดการความรู้สึกของตัวเองอยู่ว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมาดีนะคะ มีเหตุผลอะไรเพิ่มเติมอีกไหม Seven of Cups ชัดเจนมากเขาเนี่ยค่ะเขาหยิบแอปเปิลแล้วเขามีตัวเลือกอื่นเหมือนกัน เขามีตัวเลือกอื่นเหมือนกันในการที่ทำให้เขาเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ที่จะกลับมาหรือไม่กลับมา ขอดูความในใจลึกๆของเขาว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหม Ace of Wands ใจอยากกลับมานะไพ่พลังงานธาตุไฟเนี่ย ใจอยากกลับมาใจจะขาดเลยนะคะ แต่ว่าขอดูเหตุผลลึกๆอีกหน่อยได้ไหม Three of Pentacles นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมเหมือนกับดูดินั่งแล้วก็เหมือนสั่งสอนคุณแล้วก็เหมือนกับแบบรอดูดิว่าคุณจะอยากอยู่กับเขาไหมอยากง้อเขาไหมหรือคุณจะดีขึ้นมากว่านี้ไหมนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แต่เอาเป็นว่านี่คือความรู้สึกของเขา อ่ะทีนี้ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เขาคิดอย่างไร โอเค คุณอยากให้เขากลับมาหรือไม่ อยากค่ะ จริง ๆ คุณต้องการเขากลับมานะคะ ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง คุณรู้วิธีในการเข้าหาเขานะเนี่ย คุณรู้วิธีนะคะ แต่คุณก็มีอีโก้ของคุณเหมือนกัน พยายามคิดอยู่เนี่ย จริง ๆ คุณรู้วิธีเข้าหาเขามากเลย คุณเป็นควีนถือไม้คุณถือไม้ คือสามารถจัดการสิ่งนี้ได้ แล้วรู้ว่าต้องเข้าหาเขายังไง แต่ว่าอีโก้ของควีนถือดาบก็มาเหมือนกับว่ามาฉุดรั้งความคิดตรงนี้ของคุณไว้อยู่นะคะ แต่จริงๆ คุณต้องการเขาดูสิไพ่ The Star เขาเป็นทุกอย่างที่คอยเยียวยาหัวใจให้กับคุณนะ คุณยังต้องการเขาอยู่นะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าความสัมพันธ์นี้เขามีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตแล้ว ที่คุณยังไม่กล้ากลับไปหาหรือกลับไปคุยเพราะว่าติดเพราะคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ทีนี้ขอดูแนวโน้มของความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มของความสัมพันธ์ แนวโน้มของความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น โอเค Queen of Cup นะคะ ต่างคนต่างจะยังลังเลในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณเองก็ยังจะแบบยังอยากโสดอยู่เนาะ ยังไม่อยากจะมีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะเดียวกันคุณเองอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ เข้ามาขายขนมจีบกับคุณด้วยเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหมเขาว่าโอกาสโอกาสดีๆ ความรักความสุขให้กับคุณนะคะ อาจจะมีเข้ามาถึง2คนเลยด้วยซ้ำนะอาจจะมีเข้ามาถึง2คนเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อดีไหมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วพวกคุณคนรักเก่าคุณกับคุณจะได้มามีการร่วมมือร่วมแบบไม่ใช่ร่วมมือสิได้มีการพูดคุยกันจับเข่าคุยกันนะคะ แล้วสถานการณ์หลังจากนี้เป็นอะไรเป็นยังไง หลังจากที่จับเข่าคุยกันแล้ว Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลพวกคุณจะสามารถหาข้อยุติในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างมีเหตุมีผลและความสัมพันธ์นี้คือการได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะไพ่เด็กถือถ้วยแต่อย่าลืมว่ามันเป็นแค่เด็กถือถ้วยนะ คือการเริ่มต้นกันใหม่เหมือนกับว่าก็เริ่มต้น แต่คุณน่าจะเริ่มต้นกันด้วย emotional หรือความรู้สึกดีๆ อาจจะไม่ได้มีอีโก้อีโก้ที่เคยมีต่างๆ ก็คือสลายไปหมดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกับคนรักเก่านะคะ ความเศร้าความทุกข์อะไรต่างๆ ที่เคยมีด้วยกันเนี่ยอ่ะให้ดู คือจะมีการสารภาพถึงความทุกข์ความรู้สึกต่างๆ ให้กันและกันหมดเลย ก็คือค่อนข้างที่จะแบบมีแบบปรึกษาคุยกันแบบเรื่องดราม่าเลยอะค่ะทุกอย่างว่าทำไมเธอเป็นอย่างนั้นทำไมเธอเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยและสุดท้ายความผาสุกทุกอย่างจะเกิดขึ้นมา คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่การเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยเป็นเด็กหนึ่งถ้วยเป็นเด็กถือถ้วย หมอมองว่ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นความสัมพันธ์ที่การเริ่มต้นกลับมาเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปถัดไปเลยในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะนี่คือคลิปคนโสดเนาะอ่ะส่วนคนโสดที่ไม่ได้มีเรื่องคนรักเก่าอะไรเลย แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีผู้ชาย จะมีผู้หญิงจะมีเพศต่างๆ หลากหลายเข้ามาหาคุณถึง2-3คนเด็กกว่า และคนอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่คุณอยู่ในสถานะของการเลือกอยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะฮอตเหมือนกันนะคะ ทีนี้ขอดู message จากคนรักเก่าที่เขาอยากบอกคุณค่ะ Page of Swords อะไรที่ถูกปิดไว้ มันจะถูกเปิดเผยทั้งหมด ผมจะพูดความจริง ฉันจะพูดความจริงทั้งหมด ส่วนตัวคุณมี message อะไรอยากบอกเขาคะ Ten of Wands คุณก็เหมือนกันไม่คิดที่จะแบกอะไรไว้อีกแล้ว จะปล่อยมือแล้วแล้วคือว่าจะปล่อยความทุกข์ทุกอย่างแล้วก็พูดกันทั้งหมด ปัญหาของคืออย่างนี้ค่ะ กุญแจหลักที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนได้กลับมาคบกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกคุณอ่ะ พูดความจริงกันนั่นแหละ มันเลยทำให้สามารถกลับมาคบกันได้คุยกันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอดูคำแนะนำของคุณหน่อยหนึ่งใบ Five of Swords เห็นไหม ขีดทุกอย่างมากจนเกินไป มันจะทำให้เสียประสาท บางอย่างลืมไปก็คือมันคืออดีตนะคะ ต้องปล่อยทิ้งปล่อยวาง ส่วนตัวเขาขอดูคำแนะนำหน่อย The High Priestess ไอ้นี่ก็ขีดเส้น ไอ้นี่ก็เงียบ เงียบอีก บางอย่างให้เขาพูดออกมาเลยตามความรู้สึก นี่คือคำแนะนำของเขาให้เขาพูดความรู้สึกออกมาเลย มันจะได้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างจะได้โล่งโปร่งสบาย <laughs> นะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะกับคนโสด ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ energy ของคุณคือไพ่สามเหรียญ energy เลยในเดือนนี้คืออีกคนนึงพยายามทำอีกคนนึงพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ แต่อีกคนนึงนั่งอยู่เฉยๆอะค่ะ นะ ดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ก่อนค่ะ จริงๆแล้ว ความสัมพันธ์นี้เป็น Queen of Cups Queen of Pentacles คุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้สถานะไม่ชัดเจนเนี่ย มันมีคู่แข่งอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณก็ค่อนข้างที่ถลำลึกหรืออยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้วดูสิจะเอามีดตัดออกมาก็เหมือนกับลังเล สงสัยหลาย ๆ อย่างก็เลยทำให้ยังออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ คุณพยายามร้องขอให้เขาพูดอะไรบางอย่างนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ Three of Swords สามดาบ มันชัดเจนมากว่ามันเป็นภาวะของรักสามเศร้า หรือเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีใครคนหนึ่งอยู่ในใจ หรือความสัมพันธ์นี้เป็นสถานะไม่ชัดเจนแต่เป็นรักซ้อนนะคะ ทีนี้ขอดูว่า สถานการณ์อีกกับที่คุณเป็นอยู่มันคืออะไรอีกไพ่ The Moon เนี่ยบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน คุณค่อนข้างเสียใจกับการที่เขาบางทีเขาก็เงียบไป แล้วก็บางอย่างเขาก็ไม่ค่อยจะ protect ความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะ คนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าของเขาที่ยังวนเวียนอยู่ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนไพ่ Ace of Pentacles 8 เหรียญ คุณพยายามนะ คุณพยายามที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจหรือว่าพยายาม take care หรือพูดง่ายๆคุณพยายามแล้วแหละ คุณพยายามทุกอย่างอยู่เคียงข้างเขา พูดคุยกับเขา คุณเป็นเหมือนไฟตะเกียงที่นำทางชีวิตเขาคอย protect เขากับเรื่องต่างๆ ตลอดนะคะ แต่เขาคนนี้ทำยังไงกับคุณกลับมา The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน สิ่งที่เขาทำกับคุณกลับมาก็คือ ก็ยังให้คงสถานะให้คุณเป็นแค่ตัวเลือก หรือแม้กระทั่งการกระทำของเขาต่างๆคำพูดเรื่องเขาต่างๆ ก็เป็นคำพูดเหมือนสองจิตสองใจยังไม่แน่ใจ เป็นคำพูดที่เหมือนชัดเจนมากว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกเท่านั้นนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนหนึ่งล่ะ เป็นยังไง ใช่ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่มีใครรู้หรือรู้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครปล่อยกันไปนะคะ เนี่ย Five of Swords เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนบางทีเขาอาจจะรักๆเลิกๆหรือว่าบางคนบางท่านคุณคุยกับคนที่เป็นคนที่ ยังอยู่ในทะเบียนสมรส แต่ว่าแยกกันอยู่กับแฟนของเขาแล้วนะคะ ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ แต่ก็เหมือนบอกคุณว่าจะไปเคลียร์จะไปเคลียร์แต่ก็ไม่ได้เคลียร์นะคะ หรือแฟนเก่ายังวนเวียนอยู่ ยังมีของที่ห้องยังต้องกลับไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์โดยรวมของคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้เป็นไพ่10ไม้เท้า แบก10ไม้เท้า แบกปัญหาต่อไปโดยไม่รู้ทิศทางของมันว่าจะยังไงนะคะ รู้แค่เพียงจุดสิ้นสุดว่าถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขาได้แล้ว ก็คงจะได้คบกันอย่างจริงๆจังๆขอดูความรู้สึกที่เขาคนนั้นมีต่อคุณค่ะ Five of Pentacles Ten of Pentacles มันมีในเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงด้วยนี่นา อ่ะ ตัวคุณเองอาจจะให้เขาก่อนอ่ะอย่างนี้ คุณเป็นฝ่ายให้เขาก่อน คอยดูแลคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก่อน อันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผูกติดเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะ spoil เขาจนเกินไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจเหมือนกันในบางครั้ง หรือว่าอยู่ๆก็เงียบไป โดยไม่มีเหตุผล โดยไร้เหตุผลเลยนะคะ ตัวเขาเองคิดยังไงกับคุณ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเอายังไงต่อไป เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด Page of Swords ยังไม่ถึงขั้นคาดหวังอะไรมาก เพราะว่าเขามีความลับที่ยังปกปิดอยู่นะคะ เขาจะทำอะไรยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาค่ะ Three of Wands ไม่ไปไหนค่ะ ปักหลักอยู่ตรงนี้ จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง จะคือไม่ปล่อยคุณน่ะ ไม่ปล่อย บางทีเงียบไปทำเหมือนจะห่างก็ไม่ห่าง หาวิธีในการดึงคุณกลับเข้ามาจนได้นะคะ เขาชอบคุณมากขนาดไหนคะคนนี้ Page of Cup เป็นแค่เด็กถือถ้วย เขารู้สึกถึงความจริงใจที่คุณมีให้เขา เขาชอบคุณมาก ในเรื่องของความจริงใจ ความเป็นคนน่ารัก ความเป็นคนดี หวังดีกับเขาทำทุกอย่างให้กับเขาด้วยความจริงใจ ซึ่งเขาไม่เคยเจอ บางทีบางครั้งเขารู้สึกว่านี่เป็นความรักแบบ first love แบบใสๆนะคะ ขออีกหนึ่งใบว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อไปบ้างไหมนะคะ Ace of Cups สิ่งที่เขาทำที่เขาจะคิดทำต่อสถานการณ์นี้ เป็นไพ่แปดถ้วยคือยังไงรู้ไหมคะ คือการที่ถ้ามีปัญหาก็ห่างกันแค่ชั่วคราว แล้วเดี๋ยวเขาจะหาวิธีกลับเข้ามาในชีวิตคุณเอง ประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ ทีนี้ขอดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะ Page of Pentacles จริงๆ คุณค่อนข้างที่จะทุ่มนะ ใช่คุณเป็นคนหยิบยื่นความปรารถนาดีให้เขาก่อน support เขาในเรื่องทางจิตใจทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเสียหายที่เขาเสียไปนะคะแต่ถามว่าในใจลึกๆของคุณคุณก็เตรียมใจเอาไว้อยู่เหมือนกันนะ คุณก็รักการผจญภัยเหมือนกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณมีความหวัง คุณมีโอกาสที่จะมีคนอื่นที่ดีกว่านี้นะ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนนี้มันเป็นเหมือน energy อะไรบางอย่าง หรือเป็น challenge อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันท้าทาย คุณก็รู้สึกว่าอยากไปต่อ คุณชอบเขามากแค่ไหนคะ คุณชอบเขามากแค่ไหน Two of Cups oh my god คุณชอบเขามาก ชอบเขามากจริง ๆ ชอบเขามากจริง ๆอะแล้วก็คิดเอาไว้ว่าอยากจะ ถ้ามีโอกาสอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อยาวๆเลย นะคะ คุณหมูไม่ต้องถามแล้วมั้งว่าคุณคาดหวังยังไง ในความสัมพันธ์นี้อาจจะถามต้องถามเป็นทุกคนอะคุณคาดหวังยังไงในความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใดคะ Seven of Wands คุณคาดหวังจริง แต่ว่าในการคาดหวังของคุณคือ คุณมองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตามตอนของมัน คุณพยายามระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มากที่สุด เพื่อให้มันมีบาดแผลน้อยที่สุด แต่ว่าจริงๆ แล้วคุณต่างหากที่เป็นคนมีบาดแผลในความสัมพันธ์นี้เยอะกว่าเขาอีก เนี่ยเห็นไหมคุณพยายามเต็มที่เลย The Magician นะคะ พยายามที่จะแบบว่าดึงความสัมพันธ์นี้เอาไว้เพื่อให้เขารู้สึกว่า ยังมีเราอยู่อะไรเงี้ย บางทีคุณก็สับสนตัวเองว่าทำทำไมทำแล้วเราก็ต้องมานั่งเจ็บเองนะคะ ขอดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้หน่อยค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้อ๋อ Ace of Cups นะ ไพ่ Strength นั่นไง บางท่านคุยกับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะThe Sun เอ๊ะ ขออีกใบหนึ่งความสัมพันธ์ Three of Cups Strength คืออะไรคะ ขออีกใบหนึ่ง Ace of Wands อีกใบหนึ่งค่ะ10ดาบนี่ไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีการเปิดใจ คุยกันมีโมเมนต์ที่ดีๆต่อกันมีความสุขต่อกันนะคะ แต่มันเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นคุณเองจะไปรู้ค่ะไพ่8ไม้เท้าคือการสื่อสารอย่างรวดเร็ว แล้ว Strength เรื่องเก่า คนรักเก่าของเขาหรือคนที่มีอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารอะไรอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับคนของเขา คนนั้นที่มีอยู่ มันจะทำให้คุณเศร้าแล้วก็ทุกข์ใจ คุณจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนคนนี้เองแหละที่ไม่ยอมปล่อยคนรักเก่าของเขาไป หรือเขาไม่ยอมปล่อยคนที่เขามีอยู่ไป นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ออกมากับไพ่ The Sun มารวมกันอย่างนี้หมายถึงความจริงถูกปรากฏถูกเปิดเผยออกมานะคะ แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงต่อไป Three of Cups อาจจะมีการ ยังคุยกันอยู่อะแต่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะเหมือนเพื่อนๆกัน ขอดู reaction ของเขาหน่อยเมื่อคุณรู้ความจริง King of Cups เป็นราชาถือถ้วย ไม่หือไม่อือไม่ตอบไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น เขาทำแบบนี้ทำไม เขารู้ว่าวิธีนี้คงเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ความรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นน้อยที่สุด แล้วก็ทำให้มีวิธีในการกลับไปหาคุณอีกครั้ง หลังจากนี้แล้วจากเหตุการณ์นี้ขอดู reaction ของคุณหน่อย เป็นอย่างไร Nine of Pentacles เหมือนคุณรู้อยู่แล้วอ่ะคุณมีข่าวข่าวรู้อยู่แล้วตั้งแต่ทีแรก คุณเองเหมือนยอมรับมันนะแล้วก็คิดว่าคงจะอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันยังตัดใจไม่ได้ก็เลยต้องไปต่อนะคะขอดูต่อ The Empress โหคุณประเสริฐมาก ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ คือเขาอาจจะมีการมาพูดหรือดราม่าอะไรบางอย่างให้คุณเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วทางฝั่งนั้นอะทางคนฝั่งนั้นของเขาคนรักเก่าของเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเขาที่เขาพูดมาไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่ดูทรงแล้วคุณเชื่อคนนี้ คุณเชื่อคนคุยของคุณคนนี้ แล้วคุณก็จะเหมือนกับว่าไป support เขาและยังอยู่กับเขาต่อไป แล้วในขณะเดียวกันสถานการณ์ของความสัมพันธ์มันจะดีด้วยไงคะหมายถึงว่าเขาก็จะมาหาคุณบ่อยขึ้นจะมา take care จะมาอยู่กับคุณจะมาอะไรกับคุณ ถึงแม้ว่าความจริงมันถูกเปิดเผย คุณก็จะแบบสถานการณ์ความสัมพันธ์มันดีอ่ะมันจะมา take care ทำให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการขยับสถานะใด ๆนะคะ แต่สถานการณ์มันดีอ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อ นะ มันเป็นเพราะว่าเขาเปิดใจเปิดความรู้สึกตั้งแต่แรกด้วย ความรู้สึกดีๆตรงนี้มันเลยเหมือนกับว่า มันเป็นการดักทางเอาไว้ก่อนเป็นดวงอะเนาะเป็นการดักทางไว้ก่อนถึงแม้ว่าคุณจะรู้ความจริงแต่คุณก็รู้ว่าเขาจริงใจกับคุณเขารู้สึกดีกับคุณแล้วแหละมันเลยทำให้เกิดเป็นความหวังเนี่ยนะคะวิบากกรรม <laughs> โอเคแต่ไม่นะคะนี่เป็นแค่ดวงรายเดือนเท่านั้นนะคะหมอจะฟันธงไม่ได้ว่าคนคนนี้ยังจะใช่หรือไม่ใช่กับคุณหรือเปล่าเพราะบางคนบางคู่ก็เหมือนกับ ต้องเจออุปสรรคขวากหนามกันเยอะเหลือเกินและสุดท้ายคนคนนั้นอาจจะรู้ใจตัวเองขึ้นมาแล้วก็ ชัดเจนกับคุณในสักวันอะไรเงี้ยอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ อ่ะโอเคค่ะทีนี้ขอดู message ที่เขาตัวเขาก่อนอยากบอกคุณหนึ่งใบค่ะ ไพ่ Hermit ไพ่ใบนี้หมอได้เมื่อกี้หมอได้ยินจิตเลยว่าจนมุมเขาจนมุมแล้วจริงๆ แต่เขาก็ไม่ไปไหนทีนี้ขอดูคำแนะนำขอดู message ที่คุณอยากบอกเขาค่ะ Four of Cups คุณเองอยากจะบอกเขาว่าฉันก็เริ่มเบื่อกับสิ่งที่มันเป็นอยู่แต่ก็ยังจะอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้อยู่นะแต่มันเบื่อและเหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะ ขอดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบ Five of Wands ไพ่บอกว่าให้คุณจงอย่าเพิ่งไปมั่นใจหรือแน่ใจอะไรในความสัมพันธ์นี้ ดูไปเรื่อยๆก่อนห้าไม้เท้าอะค่ะ ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ของพลังงานธาตุไฟบางที เราใช้ความรู้สึกแรกไม่ได้นะ ในการตัดสินใจในความสัมพันธ์อะเราต้องใช้หลาย ๆ เหตุผลในการตัดสินใจในทุก ๆ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ เพราะพลังงานธาตุไฟพลังงานของความ กระตือรือร้นเป็นพลังงานแรกเหมือนจุดไฟพึบอะนะคะ เราใช้พลังงานนั้นไม่ได้ ทีนี้ขอดูคำแนะนำของเขาหนึ่งใบค่ะ คำแนะนำของเขาหนึ่งใบ Two of Wands ไพ่บอกว่าเขามีอะไรเขาต้องพูดตรงๆ คุยตรงๆ มันจะได้ดีต่อตัวเขาเองและต่อตัวคุณด้วยและต่อตัวอีกคนหนึ่งด้วย ทุกอย่างมันจะได้fair game อะค่ะ คือพูดง่ายๆเขาต้องเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีในการแบบชัดเจนอะประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับสถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Energy ของคุณคือไพ่ Knight of Cups ความอ่อนโยน ไม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ มัน อย่างนี้ค่ะ มันจะมีความอ่อนโยนในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ผ่านมาก็อาจจะไม่พูดถึงมันสักเท่าไหร่นะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวมนะ เพราะว่ามันเป็น อัศวินถือถ้วย มันมีความนุ่มนวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้ King of Cup ไม่ใช่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เขาหลงลืมในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นคุณหรือเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ แต่ก็ยังเป็นคู่เป็นคนรักเป็นอะไรกันอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนคอยควบคุมความสัมพันธ์นี้บางท่านคือชาวราศีเมษลัคนาเมษควบคุมความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวเหมือน แต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ฟังเสียงคุณสักเท่าไหร่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ปัญหาของความสัมพันธ์มีแค่นี้ อ่ะทีนี้ขอดูความรู้สึกของคนรักของคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะไพ่ The Hermit เห็นไหมเขาบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากันย์ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนไม่ใช่แฟร์แล้วทุกวันนี้เป็น The Hermit อ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่มี passion ความสัมพันธ์มันเหมือนมันเป็นแค่เพื่อน มันเหลือความเป็นแค่เพื่อนมันไม่มีความโรแมนติกเลย แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่แบบเพื่อนร่วมงาน เป็นแค่ partner แค่นั้นเองนะคะ เขารู้สึก มันมีความรู้สึกเพียงเท่านี้สิ่งที่เขาคิดนะ เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน Nine of Pentacles ส่วนใหญ่เขาถ้าเขาคาดหวังเขาก็คาดหวังแค่ว่าก็ต่างคนต่างทำอนาคตให้ดีขึ้น นะคะ ทำอนาคตให้มันดีขึ้นเหมือนกับว่าเขาตั้งใจที่จะ support คุณในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความคิดต่างๆมากกว่า แต่ว่าถ้าในเรื่องความโรแมนติกเขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแล้วมันเป็นเหมือนอยู่กันเป็นเพราะเพื่อนๆกัน มากกว่าเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูความรู้สึกที่ตัวคุณมีต่อเขาค่ะ คุณมีอะไรต่อเขาบ้างไพ่ The Devil บางทีคุณรู้สึกหงุดหงิดในตัวเขาบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่เก้าถ้วย คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแข่งขันตลอดเวลาเวลาอยู่กับเขา จะต้องทำตัวให้ดีทำตัวให้เด่นทำตัวให้สวยทำตัวให้หล่อทำตัวให้เท่ คุณก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ คือคนรักของคุณเขาอาจจะแบบว่ามีสังคมที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณนึกถึงความสัมพันธ์สมัยก่อนมากเลย ที่เคยอยู่ด้วยกัน คุณอยากให้มันกลับมาเป็นอย่างนี้ คุณคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใดคะไพ่ judgment คุณคาดหวังว่าก็ขอให้มันไปตลอดรอดฝั่ง นะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนแล้วแต่เวรแต่กรรมเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงเกิดขึ้นค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ลุกขึ้นมาแบบวีนวีนเลยวีนแบบไม่ไหวแล้วนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเหนื่อยมันล้าทำไมมันมีเรื่องอะไรมากมาย แล้วก็ไหนก็จะมีคนมาวุ่นวายวอแวร์ในความสัมพันธ์นี้ทำให้เกิดปัญหาแต่ปัญหาหลัก ๆ เป็นปัญหาเรื่องของทัศนคติของพวกคุณทั้งสองคนหลักๆ มากกว่าที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องแบบวีนวีนอะ The Tower ขึ้นมา แต่ความสัมพันธ์เป็นยังไงต่อก็ต่างคนต่างก็พยายามปรับความเข้าใจ balance ความสัมพันธ์ นะคะ balance ความสัมพันธ์ไว้ แต่ก็ยังเหมือนถูๆไถๆกันไปแหละค่ะ เพราะตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว เนี่ย มันตัดกันไม่ขาด หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขอดู reaction ของคนรักของคุณเขาเป็นอย่างไร หกไม้ ดูหน้า อ่ะ ดูหน้าคนนี้ไว้ โอเค ก็เหมือนกับบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องสร้างภาพ ให้คนอื่นเห็นว่ายังต้องไปต่ออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรักรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ ขอดู reaction ของคุณหน่อยค่ะ ที่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว แปดดาบ คุณยังลืมไม่ได้กับเรื่องราวที่มันไม่แย่แล้วไม่ดีอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเซ็งแล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้วยังต้องอยู่ตรงนี้ แต่คุณก็คิดที่ยังอยากตรงนี้นะยังไม่อยากปล่อยเขาไปไหนนะคะ Message ที่คนรักของคุณอยากบอกกับคุณ หนึ่งใบค่ะ Knight of Swords ต้องใจเย็นๆนะ เดือนนี้ศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรูนะ <laughs> ดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นเส้นศัตรู37คู่ปะทะนะ คนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาพร้อมที่จะปะทะเหมือนกันนะคุณ เนี่ย อ่ะ ดูคุณบ้าง message ที่คุณอยากบอกคนรักของคุณค่ะ8เหรียญ โอเค โอเค ยังพอไปได้อยู่ คุณบอกเขาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะทำเหมือนเดิมอย่างเดิม อย่างที่เป็น ก็จะไม่ได้เป็นไปไหนอะไรยังไง ก็ยังจะอยู่ตรงนี้ยังจะทำอย่างเดิมนะคะ โอเค ขอดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบค่ะ The Star ตอนนี้คงทำได้ บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุมทำได้ก็เพียงคงต้อง จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเยียวยา คุณลองไปหาดูว่าจุดอ่อนของคนรักของคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณไปเยียวยาเขาตรงนั้น จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ทีนี้ดูคำแนะนำของเขาหนึ่งใบ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ให้เขาคิดแบบมีตัวเลือก คือสมมติเขาจะโกรธคุณใช่ไหม ก็ไม่ใช่แบบว่าคุณไปเลยแบบคุณเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าคุณขี้เกียจแน่นอน แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคุณต้องเจอภาระอะไรข้างนอกมาบ้างอะไรเงี้ย ต้องให้เขาคิดแบบเห็นอกเห็นใจคุณบ้างอะเพราะไพ่ The Lover หมายถึงว่าตัวเลือกทางความคิด เพราะหมอถามถึงคำแนะนำถูกไหม นะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ